หายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้งนะคะ แล้วมาพักหัวใจไปด้วยกัน นี่คือ MSU Happiness พื้นที่เล็กๆ ที่เราอยากให้คุณได้ยิ้มเบาๆ ให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
คุณเคยมีโมเมนต์แบบนี้ไหมครับตื่นเช้ามาไม่ได้เหนื่อยเพราะงานครับแต่ว่าเหนื่อยเพราะต้องไปเจอคนบางคนที่ออฟฟิศหลายคนไม่ได้หมดไฟเพราะงานยากแต่หมดไฟเพราะบรรยากาศที่ทำงานมันอึดอัดแบบอธิบายไม่ถูกครับทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยที่ทำงานควรเป็นที่ที่เราใช้ชีวิตอย่างสบายใจมากกว่านี้ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MSU Happiness ครับพื้นที่เล็กๆที่อยากจะชวนคุณมาพักใจ มองชีวิตการทำงานในมุมใหม่ และเก็บเอาความสุขเล็กๆ กลับไปในทุกวันครับ วันนี้เราอยากชวนคุณมาพูดถึงมะเร็ง 5 ก้อนในออฟฟิศไม่ใช่เพื่อจะชี้นิ้วด่าใครครับ แต่เพื่อให้เรารู้ทันพฤติกรรมที่ทำร้ายบรรยากาศการทำงานและค่อยๆ ช่วยกันรักษาไม่ให้มันลุกลามไปทำลายความสุขของทั้งทีมลองฟังไปด้วยกันครับแล้วค่อยๆถามตัวเองเบาๆว่าเราเคยเป็นหนึ่งในนั้นบ้างไหมและเราอยากเลือกจะเป็นคนแบบไหนในที่ทำงานของเรามะเร็งก้อนที่1คนชอบนินทาเรียกได้ว่าเป็นผู้ปล่อยข่าวลือมืออาชีพครับเริ่มจากก้อนแรกนะที่แทบทุกออฟฟิศต้องเจอครับคือสายเม้าท์มอยชอบนินทาปล่อยข่าวลือคนแบบนี้อาจจะดูเหมือนแค่ขี้เมาท์ขี้เล่นนะครับแต่ผลที่ตามมามันไม่ได้น่ารักเท่าเสียงหัวเราะเลยละครับลองนึกภาพดูนะครับคุณเดินเข้าห้องทำงานแล้วเห็นคน2-3คนหันมามองจากนั้นก็เงียบ เหมือนเมื่อกี้เนี่ยยังคุยเรื่องของคุณอยู่นะครับความรู้สึกไม่สบายใจแบบนี้ถ้าเจอบ่อยๆเข้ามันทำให้คนในทีมเนี่ยเริ่มไม่ไว้ใจกันโดยที่อาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะครับข่าวลือเล็กๆเนี่ยสามารถทำให้คนสองคนที่เคยสนิทกันเริ่มมองหน้ากันไม่ติดครับทำให้ทีมที่เคยช่วยเหลือกันเริ่มแบ่งฝ่ายและทำให้ออฟฟิศที่ควรจะเป็นที่ทำงานกลายเป็นเวทีละครที่มีแต่ดราม่าครับ แต่มุมมองเชิงบวกที่เราอยากจะชวนมองครับคือบางทีครับคนที่ชอบนินทาเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยว่าคำพูดของเขาเนี่ยมันส่งผลแค่ไหนครับบางคนอาจจะแค่รู้สึกเหงาอยากมีส่วนร่วมอยากมีบทสนทนาใช้เรื่องของคนอื่นเนี่ยเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์โดยไม่รู้ว่ามันทำร้ายคนฟังและคนถูกพูดถึงเนี่ยแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งครับเราเผลอเป็นคนแบบนี้ เราอาจจะเริ่มง่ายๆครับแค่แทนที่จะเมาท์ลองเปลี่ยนมาให้กำลังใจหรือว่าชื่นชมลับหลังดูบ้างครับอย่างเช่นจาก เธอรู้ยังเขาทำงานพลาดอีกแล้ว เปลี่ยนเป็น แหมเห็นเขาช่วงนี้เหนื่อยนะถ้ามีอะไรช่วยได้ก็ดีเหมือนกัน คำพูดเล็กๆนะครับที่เปลี่ยนโทนเปลี่ยนบรรยากาศทางออฟฟิศได้เหมือนกันนะครับ มะเร็งก้อนที่2ครับ คนต่อต้านการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่เอา ก้อนที่2คือ คนที่ไม่ว่าคุณจะเสนอไอเดียอะไรคำตอบแรกคือมันไม่ work หรอก ยังไม่ทันลองก็ปัดตกไปก่อนแล้วครับใน ที่ทำงานยุคนี้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับแต่สำหรับบางคนเนี่ยการเปลี่ยนแปลงคือความไม่มั่นคงคือความไม่แน่นอนนะครับคือความรู้สึกว่าฉันจะไหวไหมฉันจะต้องออก safe zone ของฉันหรือเปล่า คนที่ต่อต้านทุกอย่างอาจไม่ได้อยากจะขวางโลกนะครับ เขาแค่กลัวครับ กลัวครับกลัวทำไม่ได้กลัวผิดพลาดกลัวเสียภาพลักษณ์กลัวเสียพื้นที่ตัวเอง เลยเลือกป้องกันตัวเองด้วยคำว่าไม่เอาเอาไว้ก่อนนะครับ แต่ลองคิดเล่นนะครับถ้าองค์กรหนึ่งเนี่ยมีแต่เสียงไม่ ไม่ไม่เต็มห้องประชุมสุดท้ายองค์กรนั้นก็จะหยุดนิ่งครับและในโลกที่มันหมุนเร็วแบบนี้ หยุดนิ่งแปลว่าค่อยๆถอยหลัง มองมุมบวกที่เราครับอยากชวนคือแทนที่เราจะมองคนกลุ่มนี้เป็นศัตรูของความเปลี่ยนแปลง ลองมองว่าเขาคือตัวเตือนสติก็ได้ครับ ตัวเตือนสติครับอย่ามองเขาอย่างนั้นเพราะคนที่ระแวงมากๆเนี่ยนะ บางทีก็ช่วยให้เราเนี่ยมองเห็นจุดอ่อนของแผนงานได้ชัดขึ้นนะครับในฐานะเพื่อนร่วมงานเราอาจจะลองอธิบายให้มากขึ้นฟังความกังวลของเขาให้จบไม่ใช่แค่เถียงกลับว่าทำไมจะทำไม่ได้แค่ถามเบาๆนะครับว่าแล้วมีตรงไหนที่คุณกังวลที่สุด และค่อยๆ ออกแบบการเปลี่ยนแปลงแบบที่ทุกคนนั้นเดินไปด้วยกันนะครับ มะเร็งก้อนที่3ครับเหยียบคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดี โอ้ยก้อนนี้เจ็บที่สุดสำหรับหลายคนครับคือคนที่โยนความผิดให้คนอื่นหรือเอาผลงานที่ตัวเองไม่ได้ทำไปเสนอเองฮะ ก็ลองจินตนาการดูนะครับคนที่ทำงานหนักทั้งอาทิตย์เตรียมไฟล์เตรียมข้อมูลทุกอย่างแต่ในวันประชุมใหญ่กลับมีคนเอางานของคุณไปเล่าเหมือนเป็นผลงานของเขาเอง ทั้งข้างในเราก็รู้คิดเต็มบอกว่าเฮ้ยนี่มันงานของฉันนะนะครับ ความรู้สึกที่มันถูกลดค่าแบบนี้แหละครับ ทำให้หลายคนหมดใจมากกว่าการโดนดุเรื่องงานเสียอีกครับ คนที่เลือกจะเหยียบคนอื่นให้ตัวเองสูงขึ้นเนี่ยอาจจะชนะในสายตาผู้บริหารหัวหน้า บางคนในระยะสั้นนะครับแต่ในระยะยาวเนี่ย เขาจะค่อยๆเสียความเชื่อใจจากทีมงานครับ และเมื่อถึงวันที่เขาพลาดจริงๆเนี่ยก็จะไม่มีใครอยากยืนข้างๆเขาแล้วครับ ในมุมหนึ่งครับ ถ้าเรารู้ตัวว่าเคยเผลอทำแบบนี้ บางทีเราอาจเริ่มใหม่ได้นะครับด้วยคำขอโทษและการให้เครดิตคนอื่นให้เป็นนิสัยครับ คำง่ายๆครับอย่างโปรเจกต์นี้ถ้า ไม่มีคุณเนี่ยผมทำไม่รอดนะ หรือ ไอเดียนี้มาจากทีมงานเขานะครับผมแค่นำมาต่อยอด คำชมหรือว่าการยอมรับผลงานคนอื่นอย่างจริงใจครับทำให้เราดูดีขึ้นครับโดยไม่ต้องเหยียบใคร เลยด้วยซ้ำละครับ มะเร็งก้อนที่4ครับเฉื่อยงานแต่เสียงดัง ก้อนที่4เนี่ยมาในรูปแบบที่เห็นแล้วมันก็เหนื่อยนิดๆเนาะนะครับคือคนที่ทำงานน้อยครับแต่เสียงดังมากครับ เขาอาจจะไม่ค่อยลงมือทำครับแต่เก่งมากเวลาวิจารณ์คนอื่นนะฮะ ชอบบอกว่า ของคนอื่นไม่ดีแต่ไม่มีข้อเสนอที่ดีกว่าครับเวลามีไอเดียใหม่ๆก็จะบอกว่ามันไม่โอเค แต่ไม่เคยช่วยหาทางออกครับ ในที่ทำงานแบบนี้ครับคนที่ตั้งใจทำงานจริงๆเนี่ยมักจะรู้สึกท้อครับเพราะ ไม่ว่าจะตั้งใจแค่ไหนก็เหมือนโดนวิจารณ์อยู่ดีครับแต่คนที่เสียงดังกลับ ไม่ค่อยรับผิดชอบอะไรจริงๆเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีกครับบางทีคนที่เสียงดังเนี่ยแต่อย่างอื่นเนี่ยไม่เดินเนี่ยครับอาจกำลังรู้สึกว่าฉันเนี่ยอยากสำคัญเลยพยายามใช้เสียงของตัวเองเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีอิทธิพล เราอาจจะเปลี่ยนแปลงบทสนทนาจากวิจารณ์เฉยๆครับเป็น ชวนมาช่วยคิดอย่างเช่นนะครับถ้ามีคนบอกว่าแผนนี้ใช้ไม่ได้หรอก เราอาจตอบกลับด้วยโทนนุ่มๆนะครับว่า แล้วถ้าเป็นคุณคุณอยากลองเสนอวิธีแบบไหนแทนดีครับ เราเปิดรับนะ เมื่อเราดึงเขาเนี่ยเข้ามาอยู่ในโหมด ร่วมมือแทนขวาง บางทีนะพลังของเขาเนี่ยอาจจะกลายเป็นประโยชน์มากขึ้นก็ได้ครับ มะเร็งก้อนที่5ไม่เคารพเวลาและขอบเขตของผู้อื่น ก้อนสุดท้ายที่หลายองค์กรเนี่ยเจอจนเหนื่อยแล้วครับ คือคนที่มาสายส่งงานช้าประชุมไม่ตรงเวลาแต่คาดหวังให้ทุกคนเนี่ยช่วยตลอดนะครับ เวลาใครสักคนไม่ตรงเวลาเป็นประจำนะครับเขาไม่ได้ใช้เวลาของตัวเองอย่างเดียวครับ แต่เขากำลังใช้เวลาของทั้งทีมครับและสิ่งที่เสียไปมากกว่าเวลาคือความรู้สึกครับ คนที่มารอตรงเวลาจะรู้สึกว่า หรือเวลาของฉันไม่สำคัญเท่าเขาทำไมฉันต้องเคารพตารางแต่เขากลับไม่แคร์อะไรเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเวลาอย่างเดียวครับแต่รวมถึงขอบเขตชีวิตส่วนตัวด้วยนะครับเช่นทักงานดึกๆแล้วคาดหวังให้ตอบทันทีส่งงานใกล้ deadline มากๆแต่ผลักภาระให้เพื่อนช่วยเคลียร์ จนชีวิตของคนอื่นนั้นเสียสมดุลไปหมดครับ มุมมองด้านบวกนะที่อยากชวนคือการเคารพเวลาและขอบเขตของกันและกันครับ คือหนึ่งในของขวัญนะครับที่เรามอบให้เพื่อนร่วมงานได้โดยไม่ต้องเสียเงินเลยล่ะครับ บางทีนะครับการเปลี่ยนจากเดี๋ยวค่อยทำก็ได้มั้งเป็นถ้าฉันทำให้ตรงเวลาคนอื่นจะสบายขึ้นเยอะเลยครับแค่คิดเพิ่มอีกนิดนะครับว่าการกระทำของเราเนี่ยส่งผลต่อใครบ้างครับ บรรยากาศทั้งทีมก็จะสบายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะครับ แล้วองค์กรเนี่ยควรทำอย่างไรกับมะเร็งเหล่านี้ครับ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะหลายคนอาจจะแอบนึกถึงหน้าใครบางคนในออฟฟิศในที่ทำงานนะหรือบางทีก็อาจเห็นตัวเองนะในบางข้อด้วยเหมือนกันนะครับคำถามคือแล้วองค์กรเนี่ยควรรับมือกับมะเร็งแบบนี้อย่างไร โดยที่ยังเห็นคุณค่าความเป็นคนของทุกคนอยู่ครับ อย่างแรกเลยก็คือต้องกล้าพูดคุยแบบส่วนตัวและตรงไปตรงมาครับการปล่อยให้ทุกอย่างนั้นเงียบคือการเปิดพื้นที่ให้ปัญหามันลุกลามนะครับการนั่งคุยกันตัวต่อตัวด้วยน้ำเสียงที่เคารพไม่ใช่เพื่อจับผิดครับแต่เพื่อสะท้อนให้เห็นภาพผลกระทบของพฤติกรรมนั้นจริงๆครับ ทำให้หลายคนเนี่ยเพิ่งรู้ตัวว่าอ๋อ ฉันทำให้คนอื่นลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ อย่างที่สองครับองค์กรเนี่ยต้อง ตั้งขอบเขตและกฎให้ชัดเจนครับถ้าขอบเขตไม่ชัดความรั่วไหลจะเยอะครับตัวอย่างเช่นนะฮะกำหนดเวลาเข้าประชุมให้ชัดครับแนวทางการให้เครดิตผลงานหรือว่ากติกาการสื่อสารกันในทีมกฎที่ชัดนะครับไม่ได้มีไว้เพื่อกดคนแต่ว่าเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเราดูแลความยุติธรรมกันอยู่นะครับ ต่อมาครับ ให้โอกาสคนได้ปรับตัวครับแต่ไม่ใช่ปล่อยผ่านครับ ทุกคนเนี่ยเคยพลาดเคยทำตัวไม่น่ารักกันมาบ้างทั้งนั้นนะครับ การให้โอกาสนะคือการบอกว่าเราเชื่อว่าคุณเปลี่ยนได้ครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าพูดคุยกันหลายครั้งแล้วพฤติกรรมเนี่ยยังไม่เปลี่ยนเนี่ย องค์กรก็จำเป็นต้องจริงจังกับการจัดการครับ ต้องจริงจังกับการจัดการครับเพราะถ้าไม่ถอนพิษออกเลยเนี่ยสุดท้ายคนดีๆในองค์กรอาจจะค่อยๆท้อแล้วเดินออกไปเองครับ และนี่คือประโยคสำคัญนะครับที่อยากจะฝากเอาไว้ครับคนเก่งหาใหม่ได้ไม่ยากครับแต่คนที่มีนิสัยดีเคารพคนอื่นและสร้างพลังบวกให้ทีมเนี่ยคือทรัพยากรที่หาได้ยากมากใน องค์กรหนึ่งครับ การปล่อยให้มะเร็งอยู่ต่อไปเนี่ยอาจไม่ได้ทำร้ายแค่คนไม่กี่คนครับ แต่อาจทำลายวัฒนธรรมของทั้งที่ทำงานไปแบบเงียบๆล่ะครับ ชวนกลับมาดูตัวเองเบาๆนะครับ ก่อนจะจบตอนนี้ครับ เราอยากจะชวนคุณหายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองเบาๆว่า ใน 5 ก้อนที่เล่ามาครับ เราเคยมีพฤติกรรมคล้ายๆแบบนั้นบ้างไหมครับ เคยเมาท์เรื่องคนอื่นไหม เคยขัดทุกไอเดียเพราะกลัวไหม เคยลืมให้เครดิตเพื่อนร่วมงานไหม เคยวิจารณ์อย่างเดียวแต่ไม่ช่วยคิดไหม เคยไม่เคารพเวลาและขอบเขตของใครบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าคำตอบคือเคย ไม่เป็นไรเลยครับ เพราะการรู้ตัวเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการรักษาทุกอย่างครับ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองให้สมบูรณ์แบบในคืนเดียวครับ แค่พรุ่งนี้ลองเม้าท์มอยน้อยลงนิดนึง ฟังคนอื่นมากขึ้นอีกหน่อย ให้เครดิตผู้อื่นบ่อยขึ้น ตรงเวลามากขึ้น และระวังคำพูดตัวเองอีกนิดครับ แค่นี้ครับที่ทำงานของเราก็จะปลอดโปร่งขึ้นกว่าที่เคยเป็นแล้วล่ะครับ ปิดท้ายรายการครับ ขอบคุณที่ให้ MSU Happiness อยู่เป็นเพื่อนคุณในวันนี้นะครับ หวังว่าวันนี้คุณจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับคนในที่ทำงาน และอาจได้กลับมาปรับปรุงมุมมองของตัวเองแบบอ่อนโยนขึ้นนะครับจำไว้นะครับว่าเราอาจเปลี่ยนทั้งองค์กรไม่ได้ในวันเดียว แต่เราเปลี่ยนพลังงานที่เราเอาเข้าไปในที่ทำงานได้ทุกวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณรู้สึกสบายใจทำงานมากขึ้นอีกนิด และได้ทำให้ที่ทำงานของคุณเป็นที่อบอุ่นขึ้นสำหรับใครสักคนเสมอนะครับ
ขอบคุณที่ให้หัวใจของคุณได้มานั่งพักตรงนี้กับเรา ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้ากับ MSU Happiness ขอให้วันนี้อ่อนโยนกับคุณนะคะ